รู้เพิ่มเติมเสริม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ วาไรตี้เกษตรที่เรามาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะพูดถึงปาล์มน้ำมันถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของไทยนะคะ พื้นที่เพาะปลูกทั้งประเทศเนี่ยก็กว่า สี่ ล้านไร่ค่ะ และที่ผ่านมานะคะคือช่วงประมาณปลายปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงช่วงต้นปี ก็จะประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะรัฐบาลจึงออกโครงการมานะคะ ก็คือโครงการแก้ปัญหาน้ำมันปาล์มและราคาผลผลิตปาล์มตกต่ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ วันนี้นะคะในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรเราจะมาพูดคุยกันถึงการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตร ที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกับการเข้าโครงการนี้เพื่อแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำค่ะ
ในช่วงเกษตรไทยมีไอเดีย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับระบบการผลิตเมลอนให้ได้คุณภาพ จะเป็นอย่างไรไปติดตาม จากนั้นไปติดตามความคืบหน้าโครงการแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มและราคาผลผลิตปาล์มน้ำมันตกต่ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเป็นอย่างไรไปติดตามในช่วง เรื่องเด่นประเด็นเกษตรครับผม แจ้งเหตุเกษตรไทย ในสัปดาห์นี้มีข่าวดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับ ติดตามชมได้ครับผมติดตามรายชื่อผู้โชคดีในช่วงจับข่าวเล่าประเด็น พร้อมกับคำถามประจำสัปดาห์นี้ครับ ช่วงเกษตรไทยมีไอเดีย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของเกษตรไทยมีไอเดียกับผมฟลุกกจรชัยเพชรรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีแห่งนี้นะครับ เพราะว่าทราบข่าวมาว่าที่นี่ครับมีแหล่งปลูกเมลอนนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ โดยมีใบรับรองจาก จี เอ พี ประกันคุณภาพอันดับหนึ่งของประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ เราจะไปดูวิธีการปลูกของเขานะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้นะครับ มีคุณภาพแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ตามผมไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณน้ำทิพย์มณีฉายนะครับ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอหนองแคครับ สวัสดีครับพี่น้ำครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำครับผมอยากทราบจริงๆว่าเกษตรกรคนไหนครับที่เขามีความสามารถจนกระทั่งได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่ปลูกเมลอนที่ได้รับประกันคุณภาพ จี เอ พี อันดับหนึ่งของประเทศครับ
ค่ะก็นายปานุวัฒน์อรุณโรจน์สิริค่ะ
ครับ
เป็นลูกหลานของเกษตรกรตำบลหนองปิงที่สนใจด้านการเกษตร
ครับ
ที่จะพัฒนาคุณภาพสินค้าของตัวเองอะค่ะให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน
ครับ
ที เอ พี เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าผลผลิตซึ่งสร้างราคาของตัวเองได้ค่ะ
โอ้โห
จึงได้พัฒนาขั้นตอนจนได้รับ ที เอ พี อันดับหนึ่งของประเทศค่ะ
ฟังพี่น้ำเล่านะผมผมอยากชักอยากเจอตัวเป็นๆของเขาแล้วสิครับพี่น้องเกษตรกรคนเก่งของเรานี้ พี่น้ำช่วยพาผมไปทีได้ไหมฮะ
ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ไปเลยครับผม เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ หาตั้งนาน เอ้าผู้ชมครับผมเจอเขาแล้วนะครับ มาเลยครับคุณผู้ชมสวัสดีครับพี่พานุวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเมื่อกี้เดินหาตั้งนานแปลงใหญ่มากเลยครับพี่ครับโอ้โหพี่ครับต้องถามนิดนึงว่าแต่ก่อนพี่เคยเป็นวิศวกรใช่ไหมฮะแล้ว
ใช่แล้ว
ทำไมถึงจะเป็นเกษตรกรขึ้นมาฮะ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบนะครับ
ครับ
วิกฤตต้มยำกุ้งก็ทำให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ย ประสบปัญหาเยอะมากนะฮะพัวพันมาหลายด้านก็คือเราก็ไปมองดูแล้วประเทศที่เจริญเนี่ยฮะประเทศที่เจริญเขามีการพัฒนาเรื่องการเกษตรเนี่ยค่อนข้างไกล
ครับ ครับ
นะครับ และเกษตรกรถือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้อีกระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็เลยเป็นจุดหันเหทำให้เราเนี่ยสนใจด้านการเกษตรนะฮะก็เลยมาเริ่มต้นการเกษตรหลังจากนั้นเป็นต้นมา
อืม
แต่ก่อนที่จะทำเมลอนเนี่ยเราทดลองมาหลายเรื่อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถั่ว ไม่ว่าจะเป็นบวบ เป็นผัก เป็นพริก ราคามันถูกมาก ก็เลยต้องทำให้เราเนี่ยตัดสินใจ
ครับ อืม
สุดท้ายก็เลยเลือกเป็นเมลอนและแคนตาลูป เพราะตอนนั้น survey ในตลาดแล้วราคาเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
อืม ครับขั้นตอนการปลูกเริ่มตั้งแต่อะไรก่อนฮะ
การเตรียมแปลงเลย
ครับ
การเตรียมแปลง การเตรียมดิน ถือว่าดินเนี่ยเป็นส่วนองค์ประกอบหลักเรื่องของความสำคัญนะฮะ ต้องมีการไถพรวน
ครับ
นะครับ ต้องรู้ค่า เอ็น พี เค แล้วก็ พี เอช หลังจากรู้ค่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับ
ครับ อืม
ปรับสภาพดิน
ครับ
นะฮะ
แล้วอย่างนี้เรื่องการเตรียมดินเสร็จไปแล้วเราจะเตรียมเรื่องของส่วนไหนก่อนฮะ
ระบบน้ำ
ระบบน้ำ
นะฮะ หลังจากเตรียมดินเสร็จแต่งแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางระบบน้ำที่นี่ระบบน้ำเราใช้เป็นลักษณะเทปน้ำหยด
ครับ เทปน้ำหยด
อ่า เทปน้ำหยดเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาจะประหยัดน้ำนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ควบคุมระดับน้ำได้ดี
อ๋อ
นะครับ น้ำเนี่ยจะไหลเข้าไปสู่ในแปลงนะฮะจากในแปลงเองเนี่ยเขาก็จะลงมาที่ต้นการให้ปุ๋ยก็เหมือนกันนะฮะ
ครับ อืม ครับ
เราก็จะให้ไปกับระบบน้ำเลย
ครับก็คือให้น้ำไปด้วยแล้วก็ให้ปุ๋ยไปด้วยเลยในทีเดียว
ใช่ ใช่
อืม
เราจะให้อย่างพอดี ให้อย่างสมดุล ไม่มากจนเกินไป หรือไม่น้อยจนเกินไป
ครับ
ในเรื่องของการคัดสรรสายพันธุ์เนี่ยต้องมีการทดสอบ
ครับ
บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน
ครับ
นะฮะ สายพันธุ์ที่เราเลือกใช้เนี่ยควรจะเป็นสายพันธุ์ที่ต้านทานอากาศร้อนได้ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทดสอบสายพันธุ์นะฮะ ที่ฟาร์มเนี่ยทดสอบกันมากกว่า สามสิบ ชนิดแล้ว แล้วก็สายพันธุ์ที่เราสามารถปลูกได้ในพื้นที่นะฮะ คัดไว้อยู่ แปด ชนิด
ครับ
แปด สายพันธุ์ก็จะมีเรื่องของเมลอนนะฮะที่เป็นเนื้อเขียวเนื้อส้มแคนตาลูปที่เป็นเนื้อเขียวเนื้อส้ม
อืม ครับเมลอน ครับ ครับ
แคนตาลูปที่มีผิวข้างนอกเป็นสีทองข้างในเป็นสีส้มและก็สีขาว
อืม
กว่าจะได้มาต้องใช้เวลานะฮะ อย่างน้อยๆหนึ่งปี
กี่ปีฮะ หนึ่งปี
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องผ่านทุกฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน หรือฤดูหนาว
อืม
นะฮะ เพราะว่าแต่ฤดูกาลวิธีการเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปโรคและแมลงก็จะเจอกันแตกต่างกันออกไป
ครับ การดูแลรักษาเขายังไงฮะให้เจริญเติบโตได้ผลผลิตดี
อันดับแรกเลยตรวจสอบแปลง
ครับ
นะฮะ ถ้าเราหมั่นตรวจสอบแปลงเนี่ยเราจะรู้ว่าต้นเขาสมบูรณ์ไหมนะฮะ
ครับ
ต้นเขาเป็นโรคไหม
อืม
นะฮะ ควรที่จะป้องกันหรือแก้ไข นะฮะ เราต้องแยกให้ออกระหว่างเป็นโรคกับขาดธาตุอาหารด้วย
ครับ ครับ
นะฮะ ถ้าเราตรวจสอบมากนะครับ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะมีวิธีการป้องกันและการแก้ไขก่อนล่วงหน้า ในหนึ่งต้นนะครับ เขาจะติดแขนงเยอะมากเลย เราต้องเก็บแขนงออกให้หมดนะฮะและ
ครับ เพื่ออะไรครับ
อ่าเราจะไว้ลูกในหนึ่งต้นครับไว้หนึ่งลูก
อ๋อหนึ่งหนึ่งต้นไว้แค่หนึ่งลูกพอ
ใช่ใช่นะฮะหนึ่งต้นไว้หนึ่งลูกแล้วก็เลือกลูกที่อยู่กลางค้างก็คือข้อที่ประมาณสิบสอง สิบสามเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสมดุลของต้นครับ
ครับ
ใบบนเขาจะสังเคราะห์อาหารแล้วก็ส่งมาที่กลางต้นใบล่างก็จะสังเคราะห์อาหารแล้วส่งมาที่กลางต้นจุดที่อยู่ตรงกลางก็คือจุดที่ใช้พลังงานในการเดินทางน้อยสุด
ครับ เราค้นคว้ามาแล้วว่าเนี่ยแหละคือขั้นตอนการคำนวณแล้ว
เน้นเรื่องการทดลองและการปฏิบัติ
ระยะของหลุมนี่คือระยะนี่เราคูณ
อ่า เราเคยทดลองตั้งแต่ยี่สิบห้าเซนสามสิบเซน
ครับ ครับ
นะฮะสี่สิบเซนห้าสิบเซนถึงหกสิบเซน
ครับ
นะฮะแต่ระยะที่สมดุลที่สุดตอนนี้ที่เราใช้ก็คือสี่สิบเซน
อืมแล้วอย่างนี้คือเราเราคุมคุมพลาสติกไว้เพื่ออะไรครับ
พลาสติกจะช่วยในเรื่องของอควบคุมความชื้นได้ดี
ครับ
นะครับควบคุมวัชพืช
อ๋อแล้วอย่างนี้เราเรามีวิธีการจัดการศัตรูพืชเนี่ยมีไหมฮะ
อันนี้คือข้อดี ถ้าเราตรวจสอบเจออันดับแรกก็คือ จำกัดที่อยู่อาศัยนะฮะที่อยู่อาศัยเขาก็คือตามดอกตามแขนง
ครับ
เก็บออกให้หมดเลยครับจะสังเกตว่าในต้นเนี่ยเราจะเห็นแค่ใบแล้วก็ลำต้นแล้วก็ลูกเท่านั้น
ครับ อืม
ดอกและแขนงจะไม่มีเลย
ครับ
ถ้าไม่มีก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยของแมลงหลังจากกระบวนการทั้งหมดที่เราทำงานกันก็จะมีการจดบันทึก
ครับ
นะฮะขณะที่เราจดบันทึกแฟ้มประวัติของการบันทึกเนี่ยจะถูกเก็บไว้หนึ่งแฟ้มในหนึ่งรุ่น
ครับ
นะฮะแล้วก็จะถูกรันรหัสจะสังเกตว่าผลผลิตของเราเนี่ยทุกผลเนี่ยจะมีหมายเลขกำกับถ้าผู้บริโภคถือเมลอนกลับมาหรือถือแท็กกลับมาถึงเราเนี่ย
ครับ
เราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นี่คือในเรื่องของมาตรฐาน จี เอ พี
แล้วส่วนวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเขาบอกว่าสำคัญเหมือนกัน
อันดับแรกคือนับอายุนะฮะสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยหลังจากการทดสอบปุ๊บเราจะรู้ว่าอายุที่เก็บเกี่ยวอยู่ระดับไหน
นับอายุ ครับ
สมมุติว่าสายพันธุ์อยู่ที่หกสิบห้าวัน
ครับ
นะฮะนับอายุ อันดับสองจะดูที่ลูก
ครับ
นะครับอันดับสามดูที่ใบเลี้ยงลูก
ครับ
นะฮะอันดับสี่หลังจากเราได้ไครทีเรียที่เหมาะสมแล้วเราจะนำลูกมาผ่า
ครับ อืม
นะครับแล้วก็นำเนื้อเนี่ยไปบีบผ่านกล้องแล้วก็ดูสเกล
ครับ
ระดับของความหวาน
ครับ
มาตรฐานของที่ฟาร์มคือสิบสี่ Brix
สิบสี่บริกนี่คือความหวาน
อ่าใช่ครับถ้าได้สิบสี่ Brix ถึงตัดถ้ายังไม่ได้เรายังไม่ตัด
พี่โก้ครับถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะปลูกเมลอนแบบพี่โก้บ้างเนี่ยนะครับให้ผลผลิตมีคุณภาพแบบดีแบบนี้เลย
ครับ
ทำไงครับติดต่อยังไงดีฮะ
ก็ที่วาสนาฟาร์มนะฮะอยู่ที่ จังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอหนองแค นะฮะแล้วก็ที่นี่นะครับให้ความรู้ให้คำแนะนำนะครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจ นะฮะแนะนำในเรื่องของวิธีการการทำเกษตรที่ถูกต้องได้ครับ
ครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พานุวัฒน์มากๆเลยครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือเมลอนนะครับจากสวนของคุณพานุวัฒน์นั่นเองนะครับซึ่งเขาดูแลทุกๆขั้นตอนการผลิตจริงๆสมแล้วนะครับที่ได้ใบรับรอง จี เอ พี ประกันคุณภาพอันดับหนึ่งของประเทศครับเอาละครับพี่น้องเกษตรกรเองก็เหมือนกันครับควรรักษามาตรฐานของตนเองไว้แล้วก็พัฒนาตนเองอยู่เสมอเพื่อที่จะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและที่สำคัญครับปลอดภัยทั้งผู้บริโภคเองแล้วก็ผู้ปลูกเองด้วยครับวันนี้หมดเวลาของฟลุกแล้วนะครับเดี๋ยวส่งต่อให้กับพี่แนนในช่วงของเรื่องเด่นประเด็นเกษตรครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทย
เอาไปไหนกันเนี่ย
ก็ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร
จะไปด้วยกันไหมล่ะ
เฮ้ยพวกเรากลับมาเตรียมเอกสาร
ไม่ต้องเลยคราวนี้ทางการเขาบอกว่าเกษตรกรรายเก่าที่เคยขึ้นทะเบียนไว้และเป็นเจ้าของที่ดินให้นำบัตรประชาชนมาก็พอแต่ถ้าเป็นที่ดินเช่าให้นำสัญญาเช่าไปด้วยนะ
ใช่แล้วเขาติดประกาศไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้านและกำลังจะไปยืนยันว่าทำนาแปลงเดิมอยู่หรือเปล่ามีกี่ไร่ใช้ข้าวพันธุ์อะไร
จากนั้นก็นัดทำประชาคมกันอีกครั้ง
สุ่มตัวอย่างและสำรวจวัดพื้นที่ด้วยเครื่อง จี พี เอส ที่สำคัญห้ามแจ้งข้อมูลเท็จไม่อย่างนั้นจะโดนตัดสิทธิ์กันทั้งหมู่บ้าน
ทั้งผู้แจ้งและผู้รับรองจะต้องถูกดำเนินคดีอาญาทั้งจำทั้งปรับเลยนะ
จากนั้นถ้าถูกต้องก็มารับใบรับรองไปได้เลย
ปลูกข้าวหนึ่งแปลงเราสามารถใช้สิทธิ์ขึ้นทะเบียนได้สองครั้งต่อปีเชียวนะ
ดีเลยฉันจะได้เอานาของฉันที่ปลูกข้าวไว้ที่ต่างจังหวัดไปขึ้นทะเบียนพร้อมๆกันไปเลยคราวนี้แหละรวยแหละ
ไม่ได้นะปลูกที่ไหนก็ต้องขึ้นทะเบียนที่นั่นรู้ไหม
ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไปขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันนี้เพื่อสิทธิประโยชน์ของท่านนะคะ
ช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตร จากปัญหาราคารับซื้อผลผลิตปาล์มน้ำมันตกต่ำรัฐบาลได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกปาล์มน้ำมันตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มและราคาผลผลิตปาล์มน้ำมันตกต่ำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แนวทางการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกปาล์มน้ำมันจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ
ขอบคุณน้องฟลุกมากๆนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะส่วนในช่วงนี้นะคะเรื่องเด่นประเด็นเกษตรนะคะอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคะว่าช่วงนี้เราจะพูดคุยกันถึงโครงการแก้ปัญหาน้ำมันปาล์มและราคาผลผลิตปาล์มตกต่ำนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างดียิ่งเช่นเคยเลยนะคะจากท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะท่านรองวิทยาอธิปนันท์ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คงต้องถามถึงสถานการณ์ในภาพรวมก่อนเรื่องของปาล์มน้ำมันในทุกวันนี้นะคะผลผลิตตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็ราคาณวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
พื้นที่การปลูกทั่วไปในประเทศไทยมีอยู่ประมาณสี่ล้านจากที่เรามีพื้นที่ปลูกประมาณสี่ล้านกว่าไร่แล้วให้ผลผลิต สามจุดเก้า ล้านนะในเรื่องของน้ำมันปาล์มดิบที่ออกมาช้าอยู่ทุกวันนี้นะในประเทศนี้อยู่ประมาณสักสองล้านตันนะในส่วนของสองล้านตันนี้ก็อยากเรียนว่าบางส่วนบางปีเราก็ส่งออกนะครับส่งออกด้วยประมาณสัก
ค่ะ
สองถึงสาม แสนตัน แล้วก็ใช้ในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศอีกประมาณสักเก้าแสนตันนะครับนอกจากนี้อาจจะเป็นใช้เป็นการขับเคลื่อนพลังงานไบโอดีเซลนะครับจากปาล์มน้ำมันอีกประมาณสัก
ค่ะ
หกถึงเจ็ด แสน ตันแล้วนอกจากนี้ก็อาจจะเก็บไว้สต็อกในช่วงที่เก็บสต็อกน้ำมันปาล์มก็เก็บไว้เพื่อว่าในยามที่เราขาดแคลนนะครับสามารถจะ support ในการบริโภคอุปโภคได้ซึ่งตรงนี้เราจะเก็บไว้ประมาณสัก สองแสน ตันส่วนในเรื่องของการตลาดนั้นอยากจะนำเรียนว่าเหตุผลที่เราจะต้องทำโครงการแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มแล้วก็ราคาผลิตผลน้ำมันปาล์มตกต่ำก็สืบเนื่องจากว่าในช่วงปลายปี ห้าสี่ ก็คงจะทราบว่าประเทศไทยเองนะครับโดนมหาอุทกภัยน้ำท่วมหนัก มันก็ทำให้เป็นปาล์มน้ำมันจึงมีผลผลิตที่ว่าออกมาน้อยในช่วงต้นปีนะครับแล้วก็ปาล์มเองก็หยุดชะงักแล้วก็ขาดแคลนนะเป็นช่วงประมาณในครึ่งปีแรกทำให้ได้รู้สึกว่าน้ำมันปาล์มน้ำมันที่ใช้ในประเทศจะไม่ค่อยพอเพราะรัฐบาลจึงได้มีการนำ
ค่ะ นำเข้า
นำเข้าเข้ามาครั้งแรกก็นำเข้าในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับเป็นครั้งที่หนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นตันแล้วต่อมามันก็ต่อเนื่องมาในเดือนตุลาคมก็นำเข้าอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองนะครับอีก
ค่ะ
สามหมื่น ตัน
ค่ะ
รวมแล้วทั้งสิ้น สี่หมื่น ตันพอดีกับปาล์มน้ำมันของเราฟื้นตัว
แล้วก็เริ่มออก
ก็เริ่มออกออกมากมาปะทะกันนะครับก็ทำให้ราคา น้ำมันปาล์มในประเทศเนี่ยตกต่ำในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับซึ่งตกต่ำในที่นี้ราคาก็เป็นไปตามตลาดต้องขนาดนั้นอยู่ประมาณสองบาทกว่า
ตกต่ำ ค่ะ ตอนนั้นต้นทุนเกษตรกร
โดยทั่วไปแล้วต้นทุนเกษตรกรโดยเฉลี่ยแล้วสามบาทเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นรัฐบาลเองในช่วงนั้นก็จำเป็นจะต้องออกโครงการที่เราเรียกว่าโครงการแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มและราคาผลผลิตปาล์มน้ำมันตกต่ำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยดำเนินการโดยคณะกรรมการนโยบาย ปาล์มน้ำมันแห่งชาตินะครับเป็นเป็นผู้เสนอโครงการซึ่งในช่วงแรกนะครับออกมาในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองเราเรียกว่าเป็นการกำหนด
ค่ะ ค่ะ
ดึงน้ำมันปาล์มออกจากระบบการตลาด ห้าหมื่นตัน
ห้าหมื่นตัน
ในราคา สี่ บาทนะครับกิโลกรัมละ สี่ บาทเป็นผลทลายปาล์มกิโลกรัมละ
ค่ะ
สี่ บาทแต่ว่าคุณภาพ ต้องมีอัตราน้ำมันประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในระยะแรก ห้าหมื่น ตันแรก ก็หมดทันทีก็ทำให้บางส่วนที่เกษตรกรที่ยังเหลืออยู่ไม่สามารถจะเข้าสู่ระบบ ห้าหมื่น ตันแรกได้
ก็คือช่วงแรกเนี่ยอย่างที่ท่านรองบอกคือนอกจากมีเกษตรกรแล้วเนี่ยก็มีผู้ประกอบการ
ครับ ด้วย
ด้วยที่เอาเข้าไปขายคือเอาผลผลิตเข้าไปขายให้กับโรงสกัดน้ำมันดิบ
ครับ เข้าไปขาย ขาย เพราะเจตนาต้องการดึงดึงผลผลิตปาล์มน้ำมันออกจากระบบการตลาดนะครับแล้วก็ราคาก็เริ่มกระเตื้องขึ้นเพราะว่าดึงน้ำมันปาล์มออกจากระบบตลาด
ค่ะ
ห้าหมื่น ตัน จากราคาสองบาทกว่าสามบาทนิดๆขณะนี้ราคารายงานจากพื้นที่ว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีราคาอยู่ประมาณสี่บาทยี่สิบนะครับที่จังหวัดกระบี่ประมาณสี่บาทสิบนะที่ชุมพรอยู่ประมาณสามบาทแปดสิบเพราะฉะนั้นราคาแต่ละแห่งนี้แตกต่างกันหนึ่งขึ้นอยู่กับคุณภาพของน้ำมันปาล์มแต่ละพื้นที่
ค่ะ
สองขึ้นกับระยะทางในการขนส่งเพราะฉะนั้นราคาอาจจะไม่ได้สี่บาท ก็ก็เกษตรกรก็พึงพอใจแต่ราคาในภาพรวมมันก็สูงขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็มีเกษตรกรไม่ได้เข้าสู่ระบบเพราะฉะนั้นคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาตินะครับร่วมมือทางกระทรวงเกษตรโดยกรมเสริมเกษตรได้จัดทำโครงการขึ้นมานะครับที่เรียกว่าระยะที่สองหรือเรียกว่าจะดูดซับน้ำมันปาล์มออกจากระบบตลาดอีก
ค่ะ
ห้าหมื่น ตันแต่เน้นเงื่อนไขว่าคนที่จะมาซื้อขายในราคานี้หนึ่งจะต้องเป็นเกษตรกรสัญชาติไทย
ค่ะ
สองต้องมีการเพาะปลูกปาล์มน้ำมันอยู่ในเขตส่งเสริมที่กระทรวงเกษตรประกาศไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในยี่สิบแปด
ก็คือ
จังหวัดแล้วก็ข้อที่สามเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ต้องมีการเพาะปลูกในพื้นที่ชอบด้วยกฎหมายนั่นก็คือหมายความว่ามีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องที่ทางราชการรับรองประการสุดท้ายเพื่อจะให้เกษตรกรเข้าสู่ระบบอย่างแท้จริงตามเจตนารมณ์ของคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติ ก็กำหนดอยู่ที่เกษตรกรมีพื้นที่เพาะปลูกไม่เกินห้าสิบไร่เหตุผลว่าทำไม
ต้องห้าสิบไร่
ตัวเลขถึงห้าสิบไร่เนื่องจากว่าสถิติการปลูกที่เรามีในฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยพบว่าเกษตรกรที่ปลูกต่ำกว่าห้าสิบไร่มีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบกันเราประสานงานกับพวกสมาคมและชมรมปาล์มน้ำมันก็มีเสียงเดียวกันว่าประมาณห้าสิบไร่นี้เป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรรายย่อย
อย่างคนที่จะเข้าร่วมโครงการในระยะที่สองหรือว่าการมาขึ้นทะเบียนตอนนี้เนี่ยเราเริ่มดำเนินงานแล้วใช่ไหมคะ
ครับเราเริ่มดีเดย์ประกาศดำเนินงานเมื่อประมาณปลายเดือนมกราคมนี้เองนะครับซึ่งขณะนี้เราก็ดำเนินการขึ้นทะเบียนปลูกพืชเศรษฐกิจระยะที่สองหรือเราเรียกว่า
ค่ะ
ห้าหมื่น ตันที่สองนะขณะนี้เราดำเนินงานได้ประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณหมื่นกว่ากว่ารายแล้วนะครับ
อย่างโครงการนี้นะคะหรือว่าเปิดขึ้นทะเบียนเนี่ยนานแค่ไหนอะคะ
เนื่องจากเป็นโครงการเฉพาะเพื่อไปกระตุ้น
ค่ะ
ให้ราคาปาล์มน้ำมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อต้องการกระตุ้นให้สูงขึ้นระยะเวลาการขึ้นทะเบียนหรือเร่งเป้าตรงนี้ก็มีความจำเป็นจะต้องกำหนดเฉพาะโครงการนะเราจะสิ้นสุดภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้
มันดีขึ้น ท่านรองคะแต่ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเรื่องของการแจ้งข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรเห็นว่าอยากจะขอความร่วมมือให้แจ้งข้อมูลที่เป็นจริงด้วยใช่ไหมคะ
การแจ้งข้อมูลการปลูกพืชเศรษฐกิจให้กับทางเจ้าที่เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
หากเกษตรกร แจ้งความเท็จนะครับหรือมีเจตนาที่จะปิดบังเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนแล้วในแง่ทางราชการกฎหมายก็จะมีผิดมาตราหนึ่งสามเจ็ดนั่นก็หมายความว่าการให้ข้อมูลเป็นเท็จแก่ทางราชการอาจจะถึงการติดคุกนะครับแล้วก็ต้องปรับในวงเงินประมาณ
ค่ะ
ห้าหกหมื่น บาทด้วย ก็อยากจะขอความรู้สำหรับเกษตรกรที่ทำดีแล้วก็ขอขอบพระคุณณที่นี้เพื่อเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลที่แท้จริงอย่างราชการเป็นประโยชน์ของท่านและช่วยในการวางแผนการผลิตการตลาดของประเทศชาติด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากให้ท่านรองฝากถึงพี่น้องเกษตรกรถึงแผนการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตรโดยเฉพาะในระยะยาวเนี่ยอยากจะให้มีฐานข้อมูลของพี่น้องเกษตรกรครบทั้งหมดเพื่อให้สามารถเข้าโครงการได้ทันที
ในอนาคตนี้เมื่อแนวโน้มลักษณะสินค้าการเกษตรมีการแปรผันอย่างนี้มากเพราะฉะนั้นกรมเสริมการเกษตรจะเริ่มดำเนินการปรับปรุงฐานข้อมูลใหม่อีกครั้งหนึ่ง จากที่เราเคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่เราเรียกว่าเป็นครัวเรือน
ค่ะ
ว่าปลูกอะไรบ้างกี่ไร่ต่อไปนี้เราเปลี่ยนจากครัวเรือนนะเป็นครัวเรือนแหละแต่ลงรายละเอียดเป็นรายแปลงจะสามารถไปสัมพันธ์กับที่นำเรียนว่าที่เราเรียกว่า smart card
ค่ะ
ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ให้นโยบายว่าเราต้องทำให้ให้เป็น smart farmer ให้ได้หมายความว่ามีข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยในตนเอง
วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราได้เห็นภาพทั้งหมดเลยนะคะทั้งเรื่องของโครงการแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มแล้วก็ราคาผลผลิตปาล์มตกต่ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะแล้วอย่างที่ท่านรองได้ย้ำเตือนไปนะคะเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรโดยเฉพาะการขึ้นทะเบียนพืชเศรษฐกิจแจ้งข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะอย่าโกหกเพราะว่าไม่งั้นจะมีโทษทั้งจับแล้วก็
ทั้งปรับ
ทั้งปรับด้วยนะคะทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
พักกันสักครู่นะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ้งเหตุเกษตรไทยค่ะ
คุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทย
ยังโดดโดดอยู่ทางนู้นระบาดอยู่ อยู่ทางนี้มันโดดโดด มาอีกแล้วเจ้าเพลี้ยกระโดด
กรมส่งเสริมการเกษตรขอให้พี่น้องเกษตรกรร่วมกันป้องกันและกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลด้วยวิธีง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ใช้พันธุ์ข้าวต้านทาน สอง หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ สาม ใช้ปุ๋ยเคมีตามคำแนะนำของราชการ สี่ ควบคุมระดับน้ำในนาข้าว ห้า หมั่นสำรวจแปลงนาทุกสัปดาห์ หก อนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติ เจ็ด พ่นเชื้อราบิวเรีย แปด ใช้สารเคมีตามคำแนะนำของราชการ เก้า ใช้กับดักแสงไฟกำจัดตัวเต็มวัย
ถ้าทำตามคนเกษตรตำบลเพลี้ยเกเรจะไม่มากวนใจ
อย่าลืมนะคะ มาร่วมมือร่วมใจป้องกันและกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลให้หมดไปจากนาข้าวของเรา
ช่วงแจ้งเหตุเกษตรไทย เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันควรระวังหนอนหน้าแมวให้ดีนะครับโดยหนอนจะกัดทำลายใบปาล์มน้ำมันถ้าอาการรุนแรงมากใบถูกกัดจนเหลือแต่ก้านใบทำให้ผลผลิตลดลงต้นชะงักการเจริญเติบโตแต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีการดังนี้ครับ หนึ่ง หมั่นสำรวจการระบาดของหนอนเป็นประจำ สอง รักษาศัตรูธรรมชาติเพราะมีความสามารถในการควบคุมหนอนได้เป็นอย่างดี สาม ควรมีพืชคลุมดินเพื่อเป็นแหล่งอาหารของแมลงศัตรูธรรมชาติแต่ถ้าพบการระบาดพี่น้องเกษตรกรควรรีบกำจัดตามวิธีดังนี้ครับตัดใบย่อยที่มีหนอนทำลายใช้กับดักแสงไฟถ้ามีการระบาดอย่างหนักก็ควรใช้สารเคมีตามคำแนะนำฉีดพ่นดังนี้ และนั่นก็เป็นวิธีการป้องกันกำจัดหนอนหน้าแมวนะครับซึ่งถ้าพี่น้องเกษตรกรปฏิบัติได้ตามนี้แล้วหนอนหน้าแมวก็จะไม่มาอาศัยในแปลงเกษตรของพี่น้องเกษตรกรอีกต่อไปครับ ช่วงจับข่าวเล่าประเด็น เฉลยสำหรับคำถามประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ถามว่าในช่วงเกษตรไทยมีไอเดียเราพาคุณผู้ชมไปชมวิธีการปลูกข้าวแบบแห้งสลับเปียกที่จังหวัดใด คำตอบคือ หนึ่ง จังหวัดชัยนาทครับและผู้โชคดีสองท่านได้รับของที่ระลึกจากทางรายการมีรายชื่อดังนี้ครับ จับข่าวเล่าประเด็นประจำสัปดาห์นี้ใครที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นรายการทราบไหมครับว่าในช่วงเกษตรไทยมีไอเดียเราพาคุณผู้ชมไปชมวิธีการปลูกเมลอนที่จังหวัดใดระหว่าง หนึ่ง จังหวัดสระบุรีหรือ สอง จังหวัดปทุมธานี ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบกันแล้วก็รีบส่งไปรษณียบัตรมาที่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีกรมส่งเสริมการเกษตรแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หมดเขตรับคำตอบวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะการส่งเสริมงานด้านการเกษตรเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในทุกๆปัญหานะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าที่แล้วก็เป็นภารกิจสำคัญของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรในบ้านเรานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันนะคะหรือว่าจะแนะนำและติชมรายการได้นะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะหรือว่าจะติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบายพวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นปูชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจนเมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร